นิชานันนะคะ วันนี้จะมาแนะนำค่ะว่าเรา ทำเว็บไซต์แพ็กเกจ 4,990 เราได้อะไรบ้างนะคะ มาเริ่มดูเลยนะคะ อันนี้ระบบหลังบ้านนะคะ จะให้ดูว่าที่ตัวเองได้ลงทุนทำเว็บไซต์ตรงนี้ไป 4,990 บาท ได้อะไรบ้างนะคะ มาดู เนี่ยค่ะ มีทั้งหมด 10 หน้าเลยนะคะ หน้าแรกไปถึงหน้า 10 เราจะใส่สินค้าอะไรไปก็ได้ค่ะ 10 หน้าเลย เลือกสินค้าได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ของตัวเองวันนี้ขอมาอวดเว็บไซต์นะคะ ที่สำเร็จแล้วคือหน้าแรกนะคะ หน้าแรกคือเด่นปันทาบุ๊กค่ะ อันนี้คือระบบหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าบ้านสวยๆนะคะ นี่ขนาด เจน X นะคะ เป็นพวกอนุรักษ์นิยมไม่ค่อยจะเปิดใจกับสิ่งใหม่ๆ แต่ทำได้ ถ้าดิฉันทำได้ แล้วท่านนักธุรกิจหรือท่านที่อยากจะเป็นนักธุรกิจทั้งหลายก็ทำได้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ทำอวดเว็บนะคะ เว็บไซต์ของตัวเอง เว็บไซต์เด่นปันทาบุ๊ก สำเร็จแล้วนะคะ คือ จะบอกได้เลยค่ะ Gen X มันเป็นอะไรที่แบบ ตัวเองเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะสายตาเนี่ย ได้ทำได้ 1-2 ชั่วโมงก็แย่แล้วค่ะ แต่โค้ชบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องทำหมดทุกอย่าง แต่ให้เรารู้ระบบนะคะ ขั้นตอนการทำ อย่างตัวเองเนี่ยค่ะ คอนเทนต์นี่ก็ ให้คนอื่นช่วยทำนะคะ แต่เรามาเรียบเรียงมาใส่นะคะ ใส่หน้า รู้ระบบหลังบ้านหน้าบ้านต้องรู้ให้หมดนะคะ ทำเว็บไซต์ครั้งแรกเลยเนี่ยค่ะ โค้ชสอนเป็นกลุ่มในห้องเรียนประมาณ 10 คน แล้วก็จับมือทำแบบอยู่ไกลกันนะคะ ไม่อยู่คนละจังหวัดเลย แต่มันมีแอปช่วยสอนนะคะ อยู่ไกลกันแค่ไหนก็สอนได้ ไม่ยากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ล้มเลิก ถ้าเราไม่ล้มเลิกนะคะ เป้าหมายของเราก็สำเร็จ อันนี้ตอนแรกก็ท้อเหมือนกันค่ะ จะล้มเลิกแล้วค่ะ เพราะมันฟังก์ชันโทรศัพท์ก็เยอะ หลายแบบที่เราจะต้องจำ มันเหมือนกับคอมพิวเตอร์น้อยๆอะค่ะ ซึ่งสมัยก่อนไม่เป็นอะไรเลยอะค่ะ โทรศัพท์ก็ไม่เป็น คอมพิวเตอร์ก็ไม่เป็นแต่พอเรามาเปิดใจเราต้องปรับตัวให้ทันโลกทันเหตุการณ์ ถ้าเราไม่รู้อะไรเลย เราก็ อึดอัดในตัวเอง อึดอัดใจนะคะ และคนรอบข้างเราก็อึดอัดใจนะคะ เพราะเขาต้องมาช่วยเราทุกอย่างเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สำเร็จลงทั้งวิดีโอก็ได้นะคะ ลงเป็นภาพก็ได้ ก็มีระบบตะกร้าให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ หนังสือหน้าหนึ่ง มีทั้งหมด3หน้านะคะ เปิดให้ดูได้เลยค่ะ อันนี้หน้าที่1หน้าที่2เนี่ยค่ะ มีจนถึงหน้าที่3ค่ะ เพราะว่าแต่งหนังสือไว้ได้ เกือบ30แบบ แล้วก็จัดเป็นชุดขายด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ภูมิใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะมีเว็บไซต์ราคา 4,990 บาท ซึ่งตอนแรกจะทำเว็บไซต์ราคาที่ 40,000 แล้วได้อีก10หน้า สินค้าอีก10หน้า ภูมิใจจริงๆค่ะ แล้วโค้ชก็ใจดีนะคะ โค้ชก็สอน ไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้ อยู่ไกลแค่ไหนก็ถามได้ ฝากในไลน์หรือโทรถามได้หมดเลยค่ะ ไม่รู้ถาม ไม่รู้พยายามที่จะทำเอง ถ้าคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้คิดอย่างนี้ค่ะ เลยสำเร็จแล้วมันอยู่ที่ใจอะค่ะ เดี๋ยวกลับไปนะคะ กลับไปหน้าหนึ่ง กลับไปหน้าหลัก เนี่ยค่ะ มีระบบตรงนี้ด้วย เห็นไหมคะ แนะนำเว็บไซต์ด้วย แนะนำช่องหนังสือด้วยนะคะ มีระบบตะกร้า หยิบใส่ได้เลยค่ะ อันนี้มีระบบบล็อกอ่านข้อความค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มาดูนะคะ ติดต่อไปทางเฟซก็ได้นะคะ ค่ะ ติดต่อทางไลน์ก็ได้ เห็นไหมคะ ติดต่อได้ทุกช่องทางที่เรามีออนไลน์ค่ะ ค่ะ เราพบกันที่ความสำเร็จนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ